โอ้โห หืม ไม่ใช่นัดหรอแต่เรารู้สึกว่ามันแบบมันเป็นอย่างนี้ อาตริง อืม หวานหวานช็อกโกแลต ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตันอีกแล้วนะคะ รอบนี้นะ เราจะพาเพื่อนๆมานะคะ ลองชิมในส่วนของขนมที่พีคซื้อมาฝากอย่ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างสี่อย่างนี้นั่นเองติ๊ง นี่นะคะเป็นของฝากมาจากอังกฤษเลยนะทุกคนก็มาลองกันนั่นเองนะคะ ที่เราจะชิมนะคะ เราขอชิมเป็นฟอเรโรก่อนแล้วกันเนาะมาเริ่มกันเลยว่าแกะยังไงเนี่ย อ๋อมีวิธีแกะ ต้องดูนะเนี่ยทุกคน แล้วก็ อ่าออกมาอย่างนี้เลย เขาจะเป็นบาร์อย่างนี้เลยว่ะทุกคน เนี่ยเป็นบาร์อย่างนี้เลย ไม่น่าจะว้าวอะไร <laughs> คือทำไมดูว้าว ทุกคนคงแบบทำไมอีนี่ดูว้าว มันดูไม่ได้ว้าวอะไรนะ นี่ เหมือนคนกินขนมไม่เป็นเลยอะ <laughs> แกะแล้วแกะแล้วแกะแล้ว นี่ แล้วก็พับอุ้ยทุกคน รูปอะไรเนี่ย เฮเซลนัทเหรอ แต่เรารู้สึกว่ามันแบบ เหมือนเป็นพวกราสเบอร์รี่เหมือนอะไรงี้มากกว่านะ ไม่แน่ใจเห็นไหม หอมแบบเฮเซลนัทมาก แต่ว่ารูปผลผลดูไม่เหมือนเนาะเอาจริงปะดูไปดูมาแอบโรคกลัวรูกำเริบเหมือนกันค่ะคือกลิ่นหอมมากอะหอมแบบหอมเฮเซลนัทมาก อืมอืม อืม อืม เราว่าโอเคนะ ที่สาม อืม ส่วนตัวเราชอบนะ รสชาติมันแบบตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นหวานโดดแบบ หวานอะ เหมือนช็อกโกแลตตัวฟอเรโรที่เป็นกลมๆ แต่ว่าอันนี้ไม่หวานเลยเดี๋ยวมันเป็นเพราะเป็น white choc หรือเปล่า มันไม่ได้หวานมากขนาดนั้นนะทุกคนตัวเม็ดเฮเซลนัทมันแบบมีให้เคี้ยวแบบกรุบกรุบกรุบกระปิ๊กกระปุกกระปิ๊กกระปุกกระปิ๊กกระปุกอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เหมือนที่เป็นก้อนกลมๆที่เราเคี้ยวแบบเต็มปากเต็มคำใช่ไหมอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบาร์ด้วยแหละมันก็เลยต้องทำให้เป็นละเอียดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะไรเงี้ยเล็กๆอ่ะให้ทุกคนกินมันก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบว่า เราต้องเคี้ยวแบบหนักแน่นขนาดนั้นแล้วก็ทุกครั้งที่เคี้ยวมันมีความรู้สึกแบบ กลิ่นของช็อกโกแลตของเฮเซลนัทมันเตะจมูกเราขึ้นเรื่อยๆแน่ใจว่าคนอื่นกินอะแล้วรู้สึกแบบเราไหมแต่เรารู้สึกอย่างนั้นอะทุกคนประมาณนี้นะสำหรับตัวเนี้ยคือแบบสัมผัสดีเอาง่ายๆมานะคะเป็นตัวช็อกโกแลตตัวนี้นั่นเองนะคะ Terry Chocolate Orange เองโว้ ส้มอันนี้อ่ะทุกคนแคลอรี่เยอะมาก ควรต้องแบ่งกินนะคะห้าหรือสี่ครั้งต่อลูกหนึ่งนะอีอันเนี้ย ซึ่งเราไม่น่าจะกินขนาดนั้นหรอก แกะยังไงอะ คือสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันเลยนะทุกคน คือการแกะของเขามันคือแบบ มีความแบบ งงๆนิดหน่อย เราอาจจะงงเอง จริงๆเขาอาจจะไม่ได้งงอะไรกัน อุ้ยทุกคนโอ้ย ก็มาเป็นแบบเป็นลูกเลยอ่ะ แล้วแบบ มีพลาสติก กลมๆอย่างนี้มาด้วยแบบพวกห่อไว้อะไรเงี้ย อันนี้ก็มีเหมือนกัน แบบกลมๆดิกๆเลยอันนี้อู้ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่า ทุกคนมันเหมือนส้มมาก มันเหมือนส้มในลักษณะที่เป็นแบบเคลือบช็อกโกแลต แต่อันนี้คือส้มจริงๆ เอ้ยเป็นช็อกโกแลต เหมือนปะ มันจะมีแบบซี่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 เหมือนส้มอ่ะ อ่า แล้ว ทำไมมันหนึกขนาดนั้นนะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเป็นอย่างนี้ เห็นปะ ว้าว เมื่อกี้เราเห็นอันนึงที่มันหลุดแล้ว นี่ ทุกคนเขาทำเหมือนส้มมาก เห็นไหม เป็นแบบเป็นรอยๆริ้วๆเหมือนส้มเลยอ่ะ พื้นผิวอ่ะ เฮ้ย แล้วข้างในก็คือเหมือนมาก แต่ว่าเป็นช็อกโกแลต <laughs> นี่มาชิมกัน นี่ อืมกลิ่นส้ม ส้มแบบส้มมาก เออ อันนี้เคี้ยวยัง มันมีความแข็ง ต้องค่อยๆ เรามาอธิบายเจ้าน้องส้มกันนะคะ คือ อย่างแรกเลยกลิ่นนะ ดมอะ อย่างเงี้ย เป็นกลิ่นช็อกโกแลตปกติทั่วไปไม่ได้กลิ่นแบบ ส้มอะไรอย่างงี้นะ ใช่ เรารู้สึกกลิ่นช็อกโกแลตกลบเลย แต่พอเคี้ยวไปความเป็นส้มมันขึ้น นี่ตกใจมากตอนกิน กินแล้วแบบ เฮ้ย ส้มมาว่ะ รสส้มมาว่ะ อะไรเงี้ย เรารู้สึกถึงช็อกโกแลตตัวหนึ่งที่เรากินนะคะ แล้วเราไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยกินกันไหม ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้เขายังทำไหมหรือว่าปัจจุบันนี้ยังทำไหม เป็นแบรนด์ KitKat นั่นเองนะคะ ที่ทำออกมาเป็นรส dragon ที่ซองมันจะเป็นรูป dragon อะแล้วพอแกะออกมาข้างหน้ามันจะเป็นสีส้มๆ อันนั้นก็น่าจะส้มเหมือนกันมั้ง แต่ว่ามันเป็นส้มช็อกโกแลตที่แบบว่ามีพวกวัฟเฟิลด้วย อันเนี้ย เรานึกว่าจะเป็น feel แบบว่าตอนแรกที่เราคิดนะ เรานึกว่ากินไปอ่ะมันจะเป็น feel แบบไส้ส้มหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ที่เราว่าพออันเนี้ยออกมาใช่ไหมก็ ใจก็ยังแอบสู้อยู่นิดนึงว่าเคี้ยวไปอาจจะมีไส้ไหลเยิ้มแหละแต่ว่ามันไม่มีมันก็หวานหวานหน่อยอะทุกคนมีความหวานหวานมีความแบบ พอเคี้ยวไปก็จะมีความแข็งหน่อยเนาะเพราะว่ามีแต่ช็อกโกแลตนะคะ อันเนี้ยจะมีความแข็งจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ที่เรากินไปที่แบบว่ามันจะแบบ ลื่นไปเลย อันนี้มันจะแบบ อืมต้องค้างไว้นิดนึงให้ดูละลายในปากอะไรเงี้ยถ้าอยากแบบให้มันละลายนะ แต่ถ้าแบบเคี้ยวไปเลยก็ได้ได้เหมือนกันนะคะ กินสักประมาณสองชิ้นสามชิ้นก็น่าจะเริ่มเลี่ยนแล้ว ตัวนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความเป็นช็อกโกแลตแบบล้วนไง มันไม่ได้มีตัวอื่นอะไรมาผสมด้วย อืม ก็จะประมาณนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปตัวอื่นกันต่อเลยนะ เอาเป็นตัวนี้ละกันติ๊งก็เป็นตัวที่พีคแนะนำเรามากๆตอนที่แบบซื้อแล้วก็เอาให้เราดูเนาะบอกว่าอันนี้อร่อยมากต้องกินต้องซื้อนะคะ แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียว นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าช็อกโกแลตแล้วก็มีพวกอ่าบิสกิตนั่นเองนะคะแล้วก็นั่นแหละนะทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าแบบ ยังไงก็อย่ามาลองกินกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าซองข้างในนะ นี่ เป็นกรอบรูปเลยทุกคน แล้วก็มีรูปตัวละครอยู่นี่นะคะ ชิ้นใหญ่มาก หืม หอมช็อกโกแลตมาก มันมีความกลิ่นหอมหวานอะเออ เดี๋ยวมาลองชิมกัน อืม เคี้ยวลงง่ายนะเนี่ย อืม ค่ะ มันบ้ามันบอมาก อร่อยจะบ้า แบบตายไปเลยอ่ะ แล้วทั้งหมดแล้วจะทำยังไงอ่ะ ต้องบินไปอังกฤษใหม่ไหมเนี่ย อร่อยมากทุกคน ออกให้ดูอีกชิ้นหนึ่งแต่ชิ้นนี้อาจจะหักๆหน่อยนะสภาพ เพราะว่า <laughs> ไม่อยากกินเลย เสียกลัวกลัวมันหมดเร็วอ่ะ อร่อยมาก คือตัวนี้นะคะ มีความแบบกลิ่นเนาะ กลิ่นหอมมาก หอมแบบหอมหวานเลย ตอนนี้ก็ยังได้กลิ่น เออ แล้วตัวบิสกิตคือกรอบอร่อยมาก ความหวาน บิสกิตไม่ได้หวานโดด ช็อกโกแลตเนี่ย ก็มีสัมผัสความหวาน กำลังดี ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือกำลังดี คือ มันจะเป็น feel แบบมันไม่ได้จืดไปเลยแต่ก็ไม่ได้หวานแบบโดดเด้งเด้งเด้งขนาดนั้นเกินไปเลย แล้วขนมปังอ่ะมันก็ไม่ได้จืดไปเลยแล้วก็มีรสชาติไม่ได้โดดมาก แล้วพอกินรวมกันมันอร่อยมากอะทุกคนอร่อยแบบ ตายได้เลยนะเนี่ย มันน่าแปลกมากถ้าคำแรกคนนี้แบบ เข้ากันเด๊ะเลยอ่ะพอดีเป๊ะเลยอ่ะได้พูดอีก feel นึงของเรา มันเหมือนแบบ เอาตัวแครกเกอร์อะไปจุ่มในโอวัลตินหรือใน น้ำโกโก้ช็อกโกแลตที่ละลายอย่างเงี้ยจุ่มอย่างนั้นอะขึ้นมากิน แล้วเป็นแครกเกอร์ที่จุ่มมาแล้วแต่ไม่ เหลวเปลว เหลวเปลวคืออะไร ไม่แบบปกติถ้าเราจุ่มน้ำจุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบแป้งมันจะ อุ้มชุ่มน้ำมาใช่ไหมแล้วมันก็จะค่อยๆปุ๊บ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 แล้วก็จะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไปแต่อันนี้มันเป็นแครกเกอร์ที่แบบไปจุ่มช็อกโกแลตที่มันแบบพอกินไปแล้วมันแบบเคลือบไปทั้งตัวแท่งแครกเกอร์นั้นอะแต่ว่าตัวแครกเกอร์ยังแข็งแบบในระดับของมันที่มันเป็นแบบกรอบกรอบอร่อยอร่อยของมันอยู่อะ get feel ปะมัน get feel ปะมันเป็นอย่างนั้นนะทุกคนคือมันอร่อยมากอันเนี้ย เออต่อไปเดี๋ยวเรามาตัวสุดท้ายกันนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็พี่บอกว่าเราอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันไม่หวานมากก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะช็อกโกแลตคุกกี้นั่นเองนะจะเป็นตัวที่ ใส่ตัวเม็ด เอ็ม เอ็ม นะคะลงไปที่ตัวแป้งคุกกี้นั่นเองนะแต่เราคิดว่าที่ไทยไม่มีเราคิดว่าอาจจะมีเฉพาะที่อังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจ แถมมันเป็นแบบใหม่ด้วย new หรือว่ามันเป็นเพราะเป็น new ก็เลยยังไม่เข้าที่ไทยเราก็จะมาชิมกัน อู้แกะง่ายนะเนี่ย แล้วก็จะมีถาดมาให้อย่างนี้นะทุกคน นี่น้องก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะใหญ่เป้งๆอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีตัวเม็ดอ่าช็อกโกแลต เอ็ม เอ็ม เนาะอยู่ในตัวแป้งนั่นเองนะทุกคน กลิ่นคุกกี้แบบคุกกี้มากก็จะเป็นแบบ วานิลาไหมเนี่ย มันมีความหวานๆนะทุกคนกลิ่นอะ มาชิมกัน อืม เอาเอาอีกรอบ เราปิดจบด้วยสภาพนี้นะ อืม เราว่า จะว่ายังไงดีนะ <laughs> กำลังพยายามนึกคำอธิบายให้เพื่อนๆฟังอยู่ว่า รสชาติที่เรากินไปมันแบบ เป็นยังไง อย่างอ่ะเราพูดอย่างแรกเลยที่เราชอบนะ คือกลิ่นดี เราชอบกลิ่นมาก กลิ่นชวนน่ากินมากๆ มันเป็นกลิ่นหวานๆแบบ หวานนะทุกคน มันไม่แน่ใจว่าวานิลาหรือเปล่า แต่ว่าแบบมันมีความหอมหวานมาก คือกลิ่นเราแบบชอบมาก ในบรรดาสี่ตัวเนี้ยเราว่าเราชอบกลิ่นของตัวนี้มากที่สุดนะส่วนตัวนะ แต่รสชาติอะ เรางงสุดเหมือนกัน <laughs> มันแบบ ไม่รู้ดิ มันแบบงงๆ มันแบบ แปลกๆ <laughs> ไม่ไม่รู้จะว่ายังไงคือ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยอ่ะ มันแบบ มันแปลก มันแปลกแปลก <laughs> คือแบบ ในส่วนของ texture ก็ ตัวชิ้นนะคะ แบบ texture มันก็จะมีความเป็นคุกกี้แหละ คุกกี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นแบบ กรอบๆ แข็งๆ เอ้ย มันจะจะแข็งไม่ได้ มันไม่ใช่แข็ง มันเป็นกรอบๆ กรุบๆ จะไม่ใช่แบบพวก soft cookie นะคะ จะเป็นคุกกี้แบบคุกกี้ทั่วไปเลย เราก็ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะ เออ แต่ว่าไม่ใช่ soft cookie ไม่ใช่เฮ้ยไอ้นุ่มๆ อะไรเงี้ย ไม่ใช่ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากที่เราหักให้ดูใช่ไหม ถ้าเป็น soft cookie มันจะหักแบบปุ๊บอย่างนี้ แต่อันนี้มันเป็น อย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบ เป็นความแบบกรอบๆมากกว่าอะไรกว่านั่นเองนะ เออ ในมุมนี้อะนะ แต่ว่า รสชาติอะทุกคนมันแบบ <sighs> จะว่าไงดี เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเคลียวเคี้ยวเลยนะ ทุกครั้งที่เราเคี้ยวคุกกี้ไปแล้วไปโดนตัวเม็ดของ เอ็ม เอ็ม อ่ะ เนี่ยมันจะมีเม็ด เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ย ทุกครั้งที่เราเคี้ยวไปแล้วมันไปโดนตรงนั้นอะ รสไอ้ตรงเม็ดนั้นมันก็จะโดดปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลย แต่ว่า พอไม่โดนอะมันก็จะเป็นตัวของคุกกี้ เรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่เข้ากัน ในมุมเรานะ ในมุมความคิดเห็นเรานะทุกคน คือ มัน มันมันไม่กลืนกันอะมันแบบเหมือนแยกกันคนละทางที่ที่อยู่ด้วยกัน เหมือนแบบทุกคนเดินทางมาด้วยกันอะ เดินทางมาด้วยกันฟูดแล้วมันมีทางแยกแยกหนึ่งก็คือแยกขวาเนี่ยเป็นตัว เอ็ม เอ็ม ตัวเม็ด เอ็ม เอ็ม แยกซ้ายเนี่ยเป็นตัวคุกกี้ถ้าเพื่อนๆกินมาใช่ไหมอ้วนสมมุติทุกคนกินมาเคี้ยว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 เข้าปากไปปุ๊บเคี้ยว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 พอโดนเม็ดปุ๊บปึ้งพอพอไม่โดนก็จะไปปึ้งอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นปึ้งอย่างเงี้ยทุกคนมันไม่ได้เป็นแบบทางเดียวกันไปตลอดอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบมีความแบบแปลกๆนิดนึงในมุมเรานะแปลกๆแล้วก็รสหวานเนี่ย ส่วนตัวเราก็ว่าหวานนะ เออมันก็หวานแหละเพราะว่ามันมีตัวเม็ดช็อกโกแลตด้วยไง บวกกับคุกกี้ก็น่าจะต้องใส่หวานบ้างอะไรบ้างเราคิดว่านะมันก็จะไม่ได้หวานแบบ เหมือนตัวอื่นที่เป็นช็อกโกแลตล้วนมันเป็น feel นั้นอะมันก็แบบอืม ซึ่ง พี่ทายถูก <laughs> พี่ทายถูกส่วนตัวเราน่าจะไม่ชอบตัวนี้เท่าไหร่นะคือ มันกินแล้วมันงงๆนิดนึงสำหรับเราเราอาจจะไม่ได้ชอบ feel feel นี้เท่าไหร่นะแล้วก็แบบกินไปเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนจะจืด เอ้ยไม่ใช่เหมือนจะจืดเหมือนจะไม่หวานแต่ก็เหมือนจะหวานแต่ก็เหมือนจะไม่หวานมันเป็นความรู้สึกเนี้ยมันเป็นแบบ ไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบคือต้องความรู้สึกไหนวะ ต้องเอาอะไรเนี่ยต้องรส รสมันเป็นยังไงฉันต้องทำความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยมันมันงงๆหน่อยๆนึงสำหรับตัวนี้นะคะก็แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองก็ลองได้นะเผื่อแบบคนอื่นชอบอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่ค่อยถูกจริตของกิน อย่างนี้หรือเปล่าแบบ feel นี้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นที่เราเองไม่น่าจะเป็นที่แบบของกินหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะเออมันเป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวของเราที่แบบพอกินแล้วมันมันเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ยทุกคน เพราะฉะนั้น ก็ ลองไปกินได้อะไรได้นะคะเผื่อแบบเพื่อนๆอาจจะชอบเนาะเราเราอาจจะไม่ได้แบบว่าลิ้นอาจจะไม่ถูกอะไรอย่างนี้แต่เพื่อนๆอาจจะถูกต้องกับการกินอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะทุกคนมาค่ะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าตาลจะให้นะคะในส่วนของของฝากเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปอังกฤษนะคะควรต้องซื้อขนมอะไรเงี้ยมาฝากนะคะที่บ้านหรือเพื่อนๆเนี้ยควรต้องซื้ออันไหนมานะคะจากสี่ตัวที่เราชิมไปเมื่อกี้เนาะมาดูกันนะคะว่าเราจะจัดอันดับเนี่ยให้จากที่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเป็นอะไรอันไหนบ้างนะคะเพื่อนๆลองคอมเมนต์เดามาดูได้นะว่าจะเป็นอันไหนนะคะก่อนที่จะไปดูเฉลยกันนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้นะคะเป็นความเห็นส่วนตัวของเรานะทุกคนก็จริงๆเนี่ย ลิ้นคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็ลองกินแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันนะว่าคิดเห็นเหมือนกันไหมหรือใครเคยกินแล้วแบบคอมเมนต์มาดูนะว่าคิดเห็นตรงกันไหมได้เหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นความเห็นของเรานะคะ ก็ นั่นแหละนะ ยังไงก็ไปลองกันก่อนได้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคือตัวไหนกันนั่นเอง เริ่มแรกเป็นตัวที่สี่กันเลย อันดับที่สี่นะคะ คือตัวนี้ ในส่วนของ เอ็ม เอ็ม Cookie นะคะ and Chocolate นั่นเองนะ ทุกคนก็ส่วนตัวเราก็ยังที่บอกไปข้างต้นที่แบบคลิปก่อนหน้านั้นเองนะคะ ว่าแบบเรารู้สึกว่ามันงงๆ มันเป็นความรู้สึกแบบเคี้ยวไปแล้วมันงงๆ มันไม่แน่ใจว่าแบบจะรสชาติไหนมันไม่ไปด้วยกันมันแต่ถ้าแบบใครอยากลองก็ไปลองได้นะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยให้เป็นอันดับที่สี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเฉลยตัวที่สามของเรากันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็คือ Cherry Chocolate Orange นั่นเองนะคะ ในส่วนตัวของเราเราคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่สามที่เราแนะนำให้ทุกคนไปซื้อนั่นเองนะ เนื่องจากว่าเรามองว่า ตัวนี้เรากิน KitKat ที่เป็นตัว KitKat Dragon ไปแล้วอะ่ะ เออ เราก็เลยมองว่า เราคงไม่น่าจะต้องดันด้นไปถึงอังกฤษเพื่อซื้อตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่า KitKat Orange ก็รสชาติคล้ายๆกัน แล้วก็น่าจะถูกกว่าตัวนี้มั้งเราคิดเราเราคิดว่านะ แล้วก็อร่อย โดยที่มันจะมีตัวอ่าวาฟเฟิลอะไรเงี้ย ตัวที่มันแบบกินเข้าไปแล้วเคี้ยวกรอบๆด้วยนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เราแนะนำเป็นตัวที่สามนั่นเองนะ อันดับที่สองของเรานะคะ ตัวที่เราให้เป็นที่สองนะคะ เราให้เป็นตัวนี่นั่นเอง Ferrero นั่นเองนะคะ เป็นตัว Ferrero White Chocolate นั่นเองนะคะติ๊ดิงเรามองว่าถ้าเราจำไม่ผิดอะเราเคยเห็นในประเทศไทยเหมือนกันตัวนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นอะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องบินไปถึงอังกฤษเพื่อที่จะซื้อตัวนี้ แต่ถ้าเทียบกับอีกสองตัว เรารู้สึกว่าตัวนี้อร่อย <laughs> อร่อยกว่า get feel ปะคือสามในสามสี่ตัวเนี้ย ตัวนี้อร่อย อร่อยกว่าอีกสองตัวที่เราแนะนำอันดับที่สามที่สี่ไป แต่ถ้าถามว่าไปอังกฤษอะจะซื้อก็ได้จะไม่ซื้อก็ได้ ถ้าซื้อมันก็จะถูกกว่าที่ไทยนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแบบซื้อเพราะว่ามันอร่อยมันอะไรเงี้ย ซื้อเพราะว่าอยากซื้อให้ในส่วนของความอร่อยเงี้ย เราว่าตัวเนี้ยแนะนำเป็นอันดับที่สองนะ แต่ถ้าแบบเพื่อนๆอยากได้แบบความแปลกหน่อยอะไอตัวที่สามก็ได้เหมือนกัน แต่เรามองว่าแบบรสชาติอะไรอย่างงี้ไง มันมีความรสชาติอะไรเงี้ยเข้ามาผสมด้วย ความคุ้มค่าที่แบบว่า เอ้ย ซื้อไปแล้วมันแบบ มันน่าจะทำให้คนรู้สึกว่า อุ๊ย อร่อยอ่ะ แล้วมันดูแบบมาจากอังกฤษหรืออะไรงี้ มัน feel นั้นนะทุกคน แค่นั้น อันนี้นะ และตัวสุดท้ายอันดับหนึ่งนี่เลย ตบมือให้กับน้อง คือแบบเป็นตัวที่เราแนะนำให้ทุกคนควรต้องไปกินมากจริงๆ เราไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ตอนแรกนะ เราคิดเลยว่าในสี่ตัวเนี้ย ตัวนี้เราน่าจะไม่ชอบมากที่สุด แต่เราไม่คิดว่าตัวนี้จะแซงมาถึงอันดับหนึ่งเลยตอนแรกเลยนะ คือมันแบบ Amazing มาก อร่อยมากจริงๆค่ะเพื่อนๆดูอะใน คลิปข้างต้น เพื่อนๆจะแบบ ถึงเข้าใจว่าทำไมเราถึงให้มันเป็นอันดับหนึ่งอร่อยมากจริงๆมันอร่อยแบบอร่อยมากๆครับไปควรต้องซื้อตุนอันนี้มากๆ แต่เราไม่แน่ใจนะราคาเท่าไหร่ <laughs> เออเอาเป็นว่าตัวนี้คือควรต้องไปซื้อจริงๆทุกคนนะ อร่อยจริงๆ จบไปที่เรียบร้อยนะคะ จากขนมฝากมาจากอังกฤษนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ชอบไหม จากที่เราเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ พอจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้หรือเปล่าถ้ามีโอกาสนะคะ แบบว่าเรามีโอกาสได้ไปที่อังกฤษหรือว่าไปเที่ยวประเทศไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราแบบซื้อขนมอะไรมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดฮอให้เพื่อนๆดูอีกเรื่อยๆนะในส่วนของ Food Diary นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนๆชอบไหมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย